เศรษฐีชัดชัดเวียร์พาทัวร์อาณาจักรโฮมสเตย์ให้เช่าถ่ายละครใหญ่อลังการ นอกจากบ้านที่กรุงเทพแล้วพระเอกตัวท็อปเวียร์ศุกลวัฒน์คณารศยังได้ไปแอบสร้างบ้านอยู่ที่ จังหวัดนครนายกหวังเอาไว้ให้น้องวิรินลูกสาวสุดที่รักนั่นเอง ซึ่งตอนนี้ก็ทำบุญบ้านย้ายเข้าอยู่แล้วเรียบร้อย ล่าสุดหนุ่มเวียร์และภรรยาคนสวยวิกกี้พีมนยาได้ทำคลิปลงในช่องเวอร์เคชั่น พาไปทั่วบ้านหลังงามแบบทุกซอกมุม เจ้าตัวตั้งใจให้บ้านหลังนี้ใช้เป็นโฮมสเตย์ เป็นโลเคชั่นในการถ่ายละครหรือถ่ายภาพยนตร์หรือให้เช่าในโปรเจกต์งานต่างๆ นอกบ้านจะสวยน่าอยู่แล้วบรรยากาศรอบบ้านก็กว้างใหญ่สุดลูกหูลูกตา ติดกับป่าไม้ล้อมรอบไปด้วยธรรมชาติสีเขียว